สวัสดีครับเพื่อนๆลุงพานทองใจดี อันนี้คือใคร ใส่เสื้อหมักกะแลง เชฟก้อยครับเชฟก้อยรัตยามีทรัพย์แล้วก็แม่กุ้งช่องแฮปปี้มัม
ครับ
ใกล้จะปีใหม่แล้วเนาะ
ใช่ใช่
หัวก็เปลี่ยนไป หน้าตาก็เปลี่ยนไป นะครับของกินเยอะแยะครับ เดี๋ยวนี้ไก่
จะเดินทางไปอุบลค่ะเพื่อนๆไปทำงาน
ครับ
ก่อนปีใหม่แล้วช่วงนี้อะไรนะโอมิครอนเนาะลุงเนาะ
ใช่ เนี่ยมาถึงถิ่นมันเลยเนี่ย
กำลัง ใช่
ที่กาฬสินธุ์นะ
super spreader อยู่ที่กาฬสินธุ์เลยเพื่อนๆพวกเราก็
กาฬสินธุ์นะครับ
safe เนาะ
เราไม่ไปกินร้านอาหารนะครับ
อ่า เราก็เลยเนี่ยค่ะมีเตรียมเสบียงมาแล้วก็แวะข้างทาง
มากินเอง
สวนสาธารณะอะไรสักอย่างหนึ่งก่อนถึงยางตลาดแล้วก็มากินกันสามคนนี่แหละ ก็ไม่พยายามแวะ อะไรพี่ปานจะเอาข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้าคะ
ข้าวเจ้าครับข้าวเจ้า
อ่ะ บอกให้
ของกินก็จะมี หมูทอดจาก ศูนย์อาหารหนองแวงมขครับ เนื้อทอด ไข่ต้มจากเชฟก้อย ไข่ก็ซื้อที่มข
คือมากับเชฟก้อยไม่มีอดตายนะคะเชฟก้อยเตรียมเสบียงหนึ่งตะกร้าค่ะเพื่อนๆกินได้ไปถึงปีหน้าคิดว่า
ไข่ต้ม ไข่ถ่านหิน
ไม่ทันเงิน
ก็ ปลาช่อนแดดเดียวทอด
ค่ะ
คือไม่มีอดตายแต่จะตายเพราะกินท้องแตกนี่แหละ นี่นะครับเพื่อนๆสีสันสวยงามมากเป็นไข่ ไม่ใช่พูดผิดทุกทีไส้กรอกถ่านหินลาวานะครับ เป็นไส้กรอกซึ่ง2 เดือนแล้ว
ไส้กรอกมาจาก
อุบล
แกดำมาจากแกดำ
มาจากอุบลเมื่อครั้งที่แล้วนะครับ
อ๋อ
ทิ้งไว้เพื่อต้องการให้มันเปรี้ยวแล้วก็มาทอดกิน ชอบนะ เนาะ
อะไร
แบบที่ชอบนะ
ยังไม่ได้กินเลย
พอแล้วพี่ก้อยเยอะแล้ว
แม่ไอ้นั่นให้มันหมดไง
ปอกทีเดียว
ไม่เสียเวลามาปล่อย
บรรยากาศข้างหลังครับเพื่อนๆถนนขอนแก่น กาฬสินธุ์ เป็นสวนสาธารณะ ก่อนจะเข้ายางตลาดนะครับ เรามีอะไรมาคุยให้เพื่อนๆฟัง
ก็ ปีใหม่ ไปเที่ยวก็ระมัดระวังเนาะ โควิดจะมาหาเราตอนตามเทศกาล
ขับรถก็ระมัดระวังครับ ระมัดระวังด่านตรวจ
ใช่
จับความเร็ว
ด่านเยอะ
รถเยอะ
เมื่อกี้เรามาเจอกี่ด่านนะ
สองด่าน
สองด่านนะ กินข้าว
โอ้ปลาตัวใหญ่ ปลานี้ซื้อจากที่ไหนครับเนี่ย
เพื่อน แค่ขายค่ะ
อ๋อเพื่อนขาย ซื้อที่ขอนแก่นเป็นไก่เอ้ยไก่อีกแล้ว
ทำไมเขา รู้สึกเขารับมาจากลพบุรีนี่ไงนี่แหละ
เป็นปลาช่อนแดดเดียว
ใช่
ตัวใหญ่มากครับเนี่ยสวย กิโลเท่าไหร่นะ
280
280หาซื้อที่ไหนไม่ได้ก็ติดต่อลุงพันทองมานะครับแล้วก็แม่กุ้ง แล้วก็ รัตยามีทรัพย์
มีขายเหรอ
อร่อยมาก ไม่มีก้างด้วย
ใช่ เวลาเดินทางก็สะดวกดี พกมากินด้วย
ถ้าเราไปกินร้านอาหารเนาะ มันก็ไม่ได้ว่าแพงนะร้านอาหารแต่ว่าวันนี้ จุดประสงค์ก็คือหลีกเลี่ยง
หลีกเลี่ยง
ที่ชุมชนกลัวโควิดนะครับ
เพราะว่าระบาดเยอะอยู่ค่ะโดยเฉพาะภาคอีสานเนี่ย สารคามเนี่ย40กว่า
อืม
ร้อยเอ็ดเนี่ย50กว่านะเมื่อคืนเพิ่งอ่าน ขอนแก่นก็เยอะ ไปไหนกับเชฟก้อยแม่งโกรธตายค่ะ ฝ่ายเสบียงค่ะ
แต่คุณจะตายเพราะท้องแตก ไม่ได้ตายเพราะตาย
กินไม่ทัน คราวที่แล้วไปอุบลเหมือนกันเสบียงเต็มเลยแต่คุ้มมาก แล้วการที่เตรียมอาหารมาเองมันดีอยู่อย่างว่าบางทีเราขับ
นี่อะไร
รถไปแล้วมันไม่มีร้านเนาะ กินผลไม้ด้วยอุ้ย
ใช่ หรือมีร้านแต่ว่าเรารีบไง
เรารีบ
เราก็จะกินบนรถ
หรือแวะข้างทางที่นั่งทานได้เพราะว่า
ได้บรรยากาศเนาะ
หลังรถจะเตรียมเสื่อไว้เสมอ ก็ได้บรรยากาศอีกแบบนึงค่ะเพื่อนๆ
เขาไปไหนกันน่ะ
เราไม่ยุ่งเรื่องคนอื่น
เอาละครับ พี่ก็งงว่าเขาไปไหนกันวะ เขาไปทำไม
เขากลับบ้านเขาละ
มันก็เหมือนเราเลยเขาก็จะพูดว่าพวกมึงไปทำไมมานั่งกินอะไรที่นี่
พวกมึงทำอะไรกันสามคน ปีใหม่ส่วนใหญ่แม่กุ้งก็ไม่ค่อยไปไหนหรอกคนมันเยอะ แย่งอยู่แย่งกิน ถ้าจะเที่ยวมักจะเที่ยวหลัง ให้คนไปเที่ยวให้สะใจ
แต่เขาคอหมูย่าง ที่ภูเรือครับอาหารทะเลเนาะแถวบ้าน บ่อึด ครับ
แล้วทำกินเองก็คือถูกด้วยได้ปริมาณมาก
อืม
ปลอดภัย ประหยัด
เป็นไส้กรอกภูเขาไฟลาวาทั้งนั้น
แต่เจ้าไม่ยอมช่วยดูแหละ
กิน
เออมันทานผิด
อืม
แทนที่จะช่วยดู
ซักผ้าให้แม่
ก็นั่งอยู่ตรงนั้นน่ะแหม
ตา ตาเอาจมแล้วครับ
จบแล้ว
โอเคโอเค
แทนที่จะโทษกุ้งมาช้า
เอาทำ
มานั่งเล่นโทรศัพท์
ตอนขึ้นมาพี่ต้อยทอดฝนตก
อืม กินไปกินมาก็นั่งเผากันเองนะ
อืม แบบนี้พี่ก้อยไม่กินเหรอมันไม่คาวนะพี่
ไม่แต่ก็
อ๋อห้ามเหรอ เพราะอะไรเห็นเคย ทำเหรอ
ไม่ได้บอกว่าทอดปลาดุก
อ๋ออ๋ออ๋อ เขานึกว่าแต่ปลาดุก
อร่อยนะเค็มนิดนึง เพราะว่า
แต่บางคนอาจจะไม่กินแบบถ้าไปปล่อยปลาช่อนปลาดุกเขาจะไม่กิน
อืม
ทำไมพี่ก้อยถึงไม่กินพวกปลาช่อนปลาดุกคะ
เมื่อเด็กๆสมัย เมื่อก่อนนะตอนแม่อยู่ แม่ชอบให้ฆ่า
อืม
ซื้อมาซื้อมาเป็นๆไง แต่ก็ไม่ทำให้ลูกทำ
อ่า อืมอืม
คนอื่นไม่มีใครทำไง
อืม
ก็เลยไปต้องทุบหัวมัน
อืม
แล้วมันก็ดิ้นกระเดวกระเดวกระเดวแล้วก็เลือดออกหัวแม่
อืม
สงสารมัน
อืมอืม
พอแม่เสียก็ไม่กินเลย
ก็คือมีประสบการณ์ที่ไม่ดี ก็เลยฝังใจ เป็นมือเพชฌฆาต ให้แม่
ไม่เปลือง
แต่ว่าปลานิลกิน
ถ้าทอดกับ
ค่ะคุณก็ค่ะคือเจ๊ก้อยเนี่ยจะเป็นคน ไม่กินปลาน้ำจืดกับเพื่อนๆแต่ว่ากินปลาทะเลเนาะ ปลาทู เท่าที่กุ้งสังเกตตั้งแต่กินข้าวกับพี่ก้อยบ่อยๆพี่ก้อยจะไม่ค่อยกินปลาน้ำจืดแต่ปลาทูทาน
อืม
พี่ก้อยจะเหมือนแม่ของกุ้งเหมือนยายแดง ยายแดงก็ไม่กินปลาน้ำจืด
อืม
เหตุผลคือมันคาว
ข้าว
แต่แม่กุ้งกินปลาทู
มันข้าวคนละอย่างเนาะปลา
อ่า
ทะเลกับปลาน้ำจืดมันจะคาว
แม่กุ้งกินปลาทูกินปลาอินทรี นะพี่ก้อยก็กินนะ เหมือน คนภาคกลางเหมือนกัน
อืม
เหมือนยายแดง แล้วก็พี่ก้อยก็ไม่ทานเนื้อด้วยค่ะ เป็นเกี่ยวกับความเชื่อเป็นเพราะว่านับถือเจ้าแม่กวนอิมไหมคะ
ไม่
ไม่เกี่ยว
ละเว้นแต่
ละเว้นสะใหญ่ค่ะคนสวยใจบุญ แม่กุ้งอ่ะมีอยู่ช่วงหนึ่งแม่กุ้งไม่ทานเนื้อ ของกุ้งเหตุผลเนาะมีช่วงหนึ่งที่กุ้งเคยไม่ทานเนื้อ แต่ของกุ้งเป็นเรื่องความเชื่อเนาะ ของกุ้งเคยไปบน ไปไหว้พระธาตุพนม ให้ตอนนั้นเนี่ยแฟนกุ้งเขากำลังจะสอบเข้าทำงานที่หน่วยงานแห่งหนึ่งแล้วคู่แข่งเยอะกุ้งเลย ไปไหว้พระขอพระธาตุพนมว่าถ้าแฟนกุ้งสอบติดน่ะ กุ้งจะไม่รับประทานเนื้อวัว3 เดือนค่ะ ปรากฏว่าแฟนกุ้งสอบติดค่ะสอบติดกุ้งก็เลยไม่ทานเนื้อ ก็เกิน3 เดือน แล้วก็ชวนแฟนไม่ทานเหมือนกันอันนี้เป็นเรื่องความเชื่อ ค่ะ แล้วก็มีช่วงหนึ่งก่อนหน้านี้ก็เหมือนกันก็คือกุ้งเป็นสายขอพรเนาะ
อืม
ก็บนให้พ่อพ่อทานข้าวไม่ได้พ่อฟีดก็สงสารพ่อก็ไปไหว้ที่พระใหญ่เขื่อนอุบลรัตน์บอกว่าถ้าพ่อทานข้าวได้ ก็จะเลิกทานเนื้อสัตว์
อืม
เพราะพ่อก็ทานได้ แล้วพอพ่อเสียชีวิตกุ้งก็กลับมาทานเนื้อ แล้วตอนนี้ที่กุ้งกลับมาทานเนื้อเพราะว่าแฟนสามีกุ้งเสียชีวิต <laughs> กุ้งก็กลับมาทานเนื้อ
หมดภารกิจ
หมดภารกิจ
หมดภารกิจ หมดภารกิจที่บนไว้
ค่ะก็คือเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องความเชื่อเนาะเออเออ ประมาณนั้นนะคะเออมาเล่าสู่กันฟัง ทำไมพี่ต้อยไม่กินไข่มดแดง
กลัวไม่แดง
อืมแต่ไข่มันอร่อยนะ
มา
ทำไมถึงกลัวมดแดงมากอ่ะ
มันมีตัวด้วยนะ
เคยมีประสบการณ์อะไรเลวร้ายกับมดแดง
เด็กๆอีกเหมือนกัน ไปยืนใต้ต้นมะม่วง เอาอาแกล้ง
อืม
มันจะมีรังมดแดงเนี่ยรังใหญ่ใหญ่อยู่บนหัวแหมอาก็เอาไม้ไปเขี่ยเขี่ยเขี่ยมันก็ตกลงมาทั้งตัวเลยอ่ะ
อ๋อ
อืม
อืม
ก็กัดเข้าหูเข้าหูกัด เข้าทรงเสื้อหมด
อ
ตั้งแต่นั้นืมาก็เลยกลัวมา
ม มีประสบการณ์ที่เลวร้ายอีกเหมือนกัน เจ๊ก้อยนี่แกก็ปมเยอะเนาะตอนเด็กๆเออก็เลยทุกวันนี้ก็ยังกลัวมดแดงนะคะเวลาชวนเจ๊ก้อยไปป่าหรือไปที่ไหนอ่ะถ้ามีมดแดงเนี่ยแก จะวิ่งหนีเลยค่ะ
ตั้งแต่วันนั้นไม่ใช่มดแดงก็วิ่งหนีนะทากนะ
โอ้เออใช่ ที่เราไปเดินป่าน้ำหนาว ลุงอ่ะลุงมีความกลัวไหมกลัวอะไรไหม
ตอนเด็กๆจะกลัวผี หรือว่าจะเข้า
ลุง ลุงกลัวถูกทิ้ง
นะ
อ้าวเหรอ ลุงเป็นขยะเหรอ ต้องโกหกนะ
เป็นใครอยากรีไซเคิล กลัวผี
โอ้เดี๋ยว
ถ้ามีงานศพใกล้ๆบ้านเนี่ยโอ้ยจะฝังใจมาก
เพราะอะไรโดนพ่อแม่หลอกไว้
ไปดูหนังผีบ่อย
โดน
อ๋อ
ไปดูหนังกลางปงกลางแปลงเป็นหนังผีสมัยก่อนเป็น
ผีหลอก
อืม
หน้าตาน่ากลัว
อืม
เวลาดื้อเราก็บอกว่าผีจะกินผีจะกัด
อืม
ผีจะหลอกก็เลยฝังใจ
อ๋อ
ครับ
สมัยเมื่อก่อนคนเฒ่าคนแก่ชอบหลอก
อืมใช่
เวลาอยู่ บ้านใต้ถุนใช่ไหมเขาก็จะมีร่องกระดาน
อ่า ใช่ใช่
แต่จะบอกว่าผีมันจะยื่นมือมาจับ
ใช่ใช่
เวลานั่งก็ต้องนั่งกระดานแผ่นเดียวแหม
กลัวผีโผล่มาจากแผ่นกระดานผีช่องกระดาษ แล้วพอโตมายังกลัวไหม ไม่กลัว
ไม่กลัว
จริงเหรอ
เพราะลุงน่ากลัวกว่า ผีก็ยังกลัวลุง ลุงรอเก่งกว่าผีนะ
คือทำงานโรงพยาบาลมันจะเป็นไง
อืม
มันก็คุ้นเคย
อืม
ตอนแรกก็กลัวแบบศพแบบอะไรเงี้ย
อืม
พอไปเป็นจิตอาสาไปกู้ภัยกับเขาแต่ไม่กี่ครั้งหรอกที่เจอ ก็ไม่ ก็ทำได้
ลุงกล้าเก็บศพเหรอ เคย
ไม่ได้เก็บ ก็แค่ไปดูแล้วก็ไปช่วยคนที่ยัง
ยังแบบ
บาดเจ็บอยู่แต่ช่วยคนบาดเจ็บไม่ได้ช่วยคนตายนะครับ
อ๋อ แต่ว่าไม่เคยไปเก็บศพ
คนตายก็ปล่อยไว้นั่นแหละเขาจะมี มูลนิธิหรือ ตำรวจมาชันสูตรพลิกศพก่อน
อ๋อกุ้งว่ามันอร่อยมันไม่เค็ม
ตั้งหลายข้อนะ
ที่กินสองนี่คือสามข้อ
กุ้งกินเอามาคลุกกับข้าวแล้วอีดำๆมันก็แบบ แซ่บเดียวเออ
แช่ไป เพิ่มคาร์บอนครับ
เออ มันเป็นถ่าน
ไม่ที่มันดำมันดำไอ้เนี่ยน้ำยาไอ้เนี่ย
เหงือกมัน
อ่า อร่อยดีอ่ะ
แซ่บ
ก็ได้บรรยากาศดีนะคะเพื่อนๆมากินข้าว ข้างทางเข้า ก็ไม่ได้เข้าป่านะเข้าสวนสาธารณะ
พูดถึงว่าป่าเป็นป่าไม้
อ่า อืม
เดี๋ยววันหลังเราไปจะแคมปิ้งที่ไอ้ เถียงนา เถียงนาคนอื่นนั่นแหละ จะไม่ใช้แคมปิ้ง สร้างบรรยากาศ
เอาเตาแก๊สไป
ก็ให้เพื่อนๆตามพวกเราทั้ง3คนนะครับ แต่เชฟก้อยก็ยังไม่มีคลิปวิดีโอเพิ่มเลย
ก็ลุงไม่ตัด
ยังจะพยายามตัดให้
ก็บางทีอันไหนที่ลุงเอาลงช่องลุงลุงก็ไปอัพลงช่องพี่ก้อยก็ได้ ถ้าเปลี่ยนปกเปลี่ยนอะไร
ก็ฝากติดตามพวกเรา3คนนะครับ ทีม
Give ไปก่อน
กิเบอร์ตลอนนะครับ กิเบอร์พาตลอนนะครับ
อืม
มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างก็ตามพวกเรานะครับ ขอบคุณครับ